เอาละครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนๆ ในคาตาลันกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของดานิเอล โอโม นักเตะดาวรุ่งของบาร์เซโลนาที่ตอนนี้กลายเป็นขาประจำห้องพยาบาลไปแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ มาก้าสื่อชั้นนำของสเปนออกมาเปิดเผยประวัติบาดเจ็บของโอโมแบบเต็มๆ จนหลายคนต้องตั้งคำถามว่าทำไมบาร์ซ่าถึงขั้นยอมจ่ายเงินถึง 60 ล้านยูโร ดึงเจ้าตัวมาจากแอร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บมาตลอดมาดูตัวเลขกันเลยนะครับ นับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา โอโมบาดเจ็บไปแล้วรวมทั้งหมด 11 ครั้ง โดยส่วนใหญ่เลยเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ ซึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนสำหรับนักเตะวัย 27 ปีอยู่แล้วนะ ผลจากการบาดเจ็บทำให้เขาต้องพักรักษาตัวไปรวมๆทั้งหมดถึง 377 วันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเลขที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาพลาดการลงเล่นไปถึง 85 เกม จากทั้งหมด 252 เกม ในช่วง 4 ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมา คิดเป็นสถิติแล้วนะครับ โอโมพลาดการลงสนามไปเกือบ 34% จากจำนวนเกมทั้งหมดของสโมสรและทีมชาติ ถือเป็น1ใน 3 ของเกมเลยนะครับ แล้วพอมาอยู่กับบาร์เซโลนาสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยสักนิด ซีซั่นแรกที่ย้ายมา โอโมพลาดการลงเล่นไปแล้วถึง 17 เกม ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเกมที่เขาลงเล่นน้อยที่สุดในช่วง1ฤดูกาลในรอบ 5 ปีเลยนะครับคิดดูสิว่าบาร์เซโลนาจ่ายเงินไปเพื่อให้นักเตะคนนี้มานั่งห้องพยาบาลมากกว่าลงสนามเสียอีก แล้วล่าสุดนะครับโอโมได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อน่องซ้ายระหว่างที่ฝึกซ้อมกับทีมชาติสเปน คาดกันว่าเขาจะต้องพักฟื้นฟูร่างกายไปอีกประมาณ 1 เดือนเต็มๆ แม้ว่าเจ้าตัวจะตั้งเป้าหมายว่าอยากกลับมาลงเล่นในเกมเอลกลาซิโกศึกดาวเด่นระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ก็ตาม แต่ตอนนี้นะครับดูท่าทางแล้วมีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะพลาดเกมสำคัญนี้ไปอย่างแน่นอนสำหรับบาร์เซโลนาแล้วนะครับนี่ถือเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะโอโมเป็นหนึ่งในแผนการหมุนเวียนแกนกลาง และแนวรุกของฮันซี่ฟลิก พอเขาบาดเจ็บบ่อยขนาดนี้ทำให้โค้ชต้องปรับแผนตลอดเวลา ไม่สามารถวางแผนการเล่นระยะยาวได้เลย ทั้งในเรื่องของแท็กติกและการ rotation นักเตะ และที่สำคัญนะครับ สื่อและแฟนบอลหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามกันจริงจังแล้วว่า การที่บาร์เซโลนาจ่ายเงินไป 60 ล้านยูโร เพื่อซื้อนักเตะวัย 27 ปี ที่มีประวัติบาดเจ็บหนักขนาดนี้ มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะในสภาวะที่สโมสรกำลังมีปัญหาทางการเงินอยู่แล้ว และใช่ว่าโอโมจะไม่เก่งนะครับ ตอนลงเล่นได้เขาก็แสดงฟอร์มที่ดีมากๆ เป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์เทคนิคดี ผ่านบอลเฉียบคม แต่ปัญหาคือเขาลงเล่นได้แค่ไหน ถ้า1ใน 3 ของเกมต้องพลาดเพราะบาดเจ็บ มันก็ทำให้คุณภาพโดยรวมลดลงไปมากเลยใช่ไหมครับ และแบบนี้โอโมจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในถิ่นคัมป์นูได้ไหม หรือว่าบาร์เซโลนาจะต้องเสียเงินก้อนโตไปกับนักเตะกระดูกเปราะอีกคนหนึ่งแล้วล่ะ เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าซีซั่นนี้เขาจะสามารถหาความฟิตที่ต่อเนื่องได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการลงทุนที่ผิดพลาดของบอร์ดบริหารบาร์เซโลนาไปอีกครั้ง ติดตามกันต่อไปนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ